ทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมอ่ะจะมาสอนเล่นเกมเบสบอลนะครับ อย่างแรกเราเข้าไปที่ Roblox เลยครับ ตอนนี้แบตน้อยอยู่เลยอ่ะ ต่อไปแล้วเราก็ กดเข้าแบบเบสบอลเลยครับ เข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ ตอนที่เราเข้ามาแล้วนะครับแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรากดเลือกล็อกกันเลย ล็อกอินรายวันเนี่ยครับ เข้าเลย โอ้ยมันเป็นไรเนี่ย ไม่เออไม่ทันแล้วครับทุกคน โอ้ยมันเป็นอะไรเนี่ย เต้นรอก็ได้ครับ บูรพารสเม บูรพ รสมิ ปะพุ ขึ้นมา รอก่อน โอเคครับ อ้าวเออเป็นไรเนี่ย สิบสามนาทีสองวินาที ก็จะเริ่มนะครับ อะไรต้อนรับกลับมา คนเร็วเข้าไป นี่นะครับตอนที่เราเข้าไปแล้ว รอบอลมาหาเราก่อนครับ ไปแล้วจะอัดคลิปไปแล้วอัดคลิปอยู่ โอเคกดนะ ไปมา พร้อมเล่นนี่ครับนี่ตอนบอลเข้ามาอยู่ใกล้เราเราก็ กดคำว่าบล็อกเลยนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เล่นเกมนี้ ขอ ขอก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้ามามาต่อ